รอยไทยไอเดีย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับรอยไทยไอเดียและหวานหวานนะคะ วันนี้นะคะรู้สึกอยากทานแกงที่มันรสชาติแบบเผ็ดเผ็ดร้อนๆให้ร่างกายอบอุ่น อะไรดีนะอ่ะหวานรู้แล้วแกงป่าดีกว่าค่ะแต่จะใส่อะไรนี่สิคะ ลูกชิ้นปิ้งก็ไม่เลวนะคะ รู้แล้ววันนี้เรามาทำแกงป่าลูกชิ้นปิ้งกันดีกว่า จะเป็นยังไงไปเลยค่ะ แกงป่าลูกชิ้นปิ้งค่ะคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากทานแกงป่าแต่รู้สึกว่าโอ้โหมันต้องเตรียมทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่ไม่ต้องเลยนะคะ ขับรถกลับบ้านผ่านร้านลูกชิ้นที่ดูแบบสะอาดแล้วก็อร่อยนะคะ ซื้อมาเลยค่ะ วันนี้เราใช้ลูกชิ้นนะคะเอ็นหมูค่ะ จะได้กรุบกรอบนะคะ เสร็จปุ๊บขั้นแรกค่ะ ก็คือเปิดไฟให้ร้อน เดี๋ยวเราดูนะคะว่าพอหม้อเราร้อนแล้วเนี่ยก็จะมีควันขึ้นมาเล็กน้อยนะคะโอเคร้อนดีแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่รอยไทยแกงป่าค่ะ โอ้โห กลิ่นแกงป่าหอมมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องรอเคี่ยวเป็นวันๆนะคะ แค่ใช้รอยไทยก็ได้แล้ว โอเค เริ่มเดือดแล้วนะคะ ทยอยลงเลย เริ่มจากลูกชิ้นเอ็นหมูปิ้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ข้อดีของเจ้าลูกชิ้นปิ้งนะคะ ก็คือเราจะได้กลิ่นของสโมกเวลาปิ้งเนี่ยติดมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหอมมากๆเลยค่ะ ลงเครื่องได้เลยนะคะ เริ่มที่เจ้ามะเขือเปราะค่ะ ต่อด้วยถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็กระชายนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับแกงป่านั่นก็คือพริกไทยอ่อนนั่นเอง เลือกที่ดีๆนะคะ ก็คือจะสังเกตว่าเม็ดเนี่ยมันยังติดอยู่กับตัวก้านมันนะคะ อย่างนี้ หวานชอบให้มีรสชาติเผ็ดนิดนึงใส่เยอะนิดนึงนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ใครที่กลัวว่าตัวมะเขือมันจะแข็งนะคะแล้วก็ไม่ชอบทานมะเขือแข็งๆเนี่ยก็ลองดูสีมันที่เปลี่ยนไปนะคะ ถ้ามันเริ่มอมแบบเขียวม่วงๆแล้วเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มนิ่มขึ้นแล้วนะคะ หอมมากๆเรียบร้อยค่ะ ปิดไฟและจัดจานเลยค่ะ เจ้าแกงป่านี่นะคะ พอเวลาทานปุ๊บเนี่ยเลือดลมมันจะสูบฉีดดีจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ น่าทานมากๆโอเคค่ะแล้วเราก็ตกแต่งนะคะด้วยนี่เลยค่ะพริกแดงนะคะ แล้วก็ใบกระเพรานะคะสดค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมได้แล้วนะคะแกงป่าลูกชิ้นปิ้งค่ะ หวานเคยคิดนะคะว่าแกงป่าเนี่ยต้องทำยากมากๆเลยค่ะเพราะว่ากว่าจะเตรียมเครื่องนะคะกว่าจะเคี่ยวน้ำซุปให้กลมกล่อมแต่พอมีรอยไทยแกงป่าเนี่ยโอ้โหช่วยให้เวลาสั้นขึ้นเยอะนี่ไม่ถึง5นาทีเลยด้วยซ้ำนะคะคุณผู้ชมถ้ายังไงก็เอาไปทำทานกันนะคะและเดี๋ยวคราวหน้าหวานๆจะเอาเมนูอะไรมาแชร์ในรอยไทยไอเดียต้องติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ร้อยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.